รัฐบาลทางการเขาก็มีโครงการ ดูแลสุขภาพพระภิกษุสามเณรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนเราฆราวาสญาติโยมก็มาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม เราก็ทำบุญ ทำกิจหรือว่าศาสนกิจที่เราถือปฏิบัติกันอย่างนี้เป็นทุกวันหมายถึงว่าทุกเช้าแล้วก็มีการทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารสดับตับฟังธรรม เพื่อเป็น เครื่องในการขัดเกลา กิเลสทั้งหลายเป็นเครื่องในการฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาใจของเรา ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมาราม ก็ได้นำพาคณะญาติโยมทุกท่านปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังได้พาพวกเราปฏิบัติ ซึ่งในวัน มาฆบูชาวันนี้วันที่ 9 พรุ่งนี้วันที่ 10 วันมะรืนวันที่ 11 วันที่ 12 วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ก็เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้เราเหล่าชาวพุทธได้มาถือปฏิบัติเพื่อบูชาบูชาอะไรบูชาในคุณพระพุทธที่เรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาคือบูชาพระรัตนตรัย วัดศรีรัตนธรรมาราม พาโยมทำตั้งแต่เช้า 7 โมงเช้าก็ทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรเหมือนที่เราปฏิบัติ มีการ ถือศีล8เขาเรียกว่าศีลอุโบสถ สดับตับฟังพระธรรมเทศนา ช่วงเย็นมา 17 นาฬิกาโดยประมาณ ก็พาสวดมนต์พานั่งสมาธิ ฟังธรรม แล้วก็เวียนเทียน การที่เรามี อามิสบูชาคือการมีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นประกอบกับการปฏิบัติบูชาคือการสวดอิติปิโสนั่ง รอบพระประธานก็ดีรอบอุโบสถก็ดีรอบพระมหาเจดีย์ก็ดีอันนี้เป็นการปฏิบัติบูชา ดังนั้นก็พาโยมปฏิบัติ ก็มาร่วม ในการประกอบกิจในวันมาฆบูชาด้วยกันในอีก 2-3 วันที่จะถึงนี้ณวัดศรีรัตนธรรมาราม ก่อนที่พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พร พระอาจารย์ก็ได้ กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี นะมาพักพาอาศัยณ วัดศรีรัตนธรรมาราม วัดศรีเราเนี่ยครูบาอาจารย์ท่าน ผ่านไปผ่านมาท่านก็มาพักอยู่เรื่อยๆนะครูบาอาจารย์ วัดป่าบ้างครูบาอาจารย์ต่างจังหวัดท่าน เดินทางไป กิจต่างๆท่านก็มาแวะพักพาอาศัยที่วัดศรีรัตนธรรมารามนะทีนี้ ก็ถือว่าการที่ท่านได้ปฏิสันถารธรรมะกับญาติโยม ในเวลาอันสมควรพระอาจารย์วิทยาปัญญาวุฒโธวัดป่าโคกไอยี่จังหวัด อุดรธานี ท่านได้ มารับ อาหารแต่บิณฑบาตกับญาติโยมจะได้กราบอาราธนาพระอาจารย์ได้เมตตาปฏิสันถารกับญาติโยม ตามเวลาอันสมควรครับกราบนิมนต์ครับ
ที่จริงพระอาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังนี่แหละ เคยมาเรียนครูสาสมาธิรุ่นแรกกับท่าน เป็นยุคแรกครั้งแรกเป็นวาระหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของวัดศรีรัตนธรรมารามเราไงเป็นจุดศูนย์รวมของพระกรรมฐาน เคยมาร่วม ฝึก ครูสาสมาธิครั้งหนึ่งของชีวิตของพระอาจารย์ก็เคยมาร่วม ฝึกครูเรียนครูสาสมาธิกับท่าน หรือว่าเป็น จุดสำคัญของชีวิตของพระอาจารย์เหมือนกัน พระอาจารย์เมื่อก่อนเป็นพระบ้านนอกอยู่ตามป่าตามเขาเที่ยวไป แถวเมืองเหนืออยู่กับกะเหรี่ยงมูเซอร์สมัยก่อน กินแกงหน่อไม้กับเกลืออยู่กับพวกกะเหรี่ยงหลายปี ถึงได้ลงมาอยู่วัดโคกอายี่อุดรมาสร้างวัดอยู่ที่นั่นก็มีลูกศิษย์ท่านหลวงคุณสมเด็จนี่แหละช่วย สร้างวัดจนสำเร็จ2 วัดนั่นนะสร้างวัดมาแล้ว2 วัดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็กำลังสร้างเจดีย์ หลวงพ่ออยู่ จะเสร็จภายในปีนี้ละตกลงกับช่างเขาแล้ว ตกลงกับช่างเขาแล้วปีนี้ก็มาอยู่ที่กำแพงเพชรแล้ว มาจากกำแพงเพชรนะไม่ได้มาจากอุดรนะวันนี้นะมาจากกำแพงเพชรนั่น ไปอยู่ที่ใหม่ดูแลหลายที่ สมกับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจริงๆดูแลหลายวัด ไม่ได้สับสนนะดูแลหลายวัดนะจิตยังนิ่งยังสบายอยู่ เป็นสมาธิดีอยู่ไม่ได้สับสนวุ่นวายอะไร พระอาจารย์ก็มีอะไรจะพูดมากหรอกพระอาจารย์มีธรรมะมาฝากญาติโยมอยู่ วันนี้นะ เอาธรรมะของพุทธเจ้ามา พูดให้ฟังว่าพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดมีธรรมสี่ประการ ย่อมเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ทุกกาล คำว่าเปลี่ยนแปลงโลกนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรคือเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นงอกงามขึ้นไพบูลย์ขึ้นมีความสุขขึ้น สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโลกเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเรานี่แหละธรรมะสี่ประการนั้นคืออะไรหนึ่ง ผู้ใดมีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในคุณพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ผู้ใดประพฤติชอบด้วยกายข้อที่สามผู้ใดประพฤติชอบด้วยวาจาข้อที่สี่ผู้ใดประพฤติชอบด้วยใจ สี่อย่างนี้ผู้ใดมีอยู่ในตัวของเราเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ดีขึ้นอยู่ทุกโอกาสอยู่ทุกเวลาท่านว่า ผู้ใดมีธรรมสี่ประการย่อมเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ทุกการ พระอาจารย์ก็มีอะไรจะพูดมากนะขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะเอวังแล้วนะพูดไม่เป็นหรอก
สาธุ
ให้พร